ครับหนูน้อยซึ่งเดินเท้าเปล่ากลับบ้านที่อำเภอไชยวานนะครับโดยตำรวจชุดสายตรวจสภ.ไชยวานไปพบน้องเบียร์เด็กชายวัย9ขวบเดินเท้าเปล่าสู้แดดที่ร้อนระอุนะครับจากวัดป่าบ้านคำบอนจะกลับบ้านที่บ้านเพียปูตำบลไชยวานระยะทางก็ประมาณสัก18กิโลเมตรครับก็ได้มีการพาไปส่งที่บ้านนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเห็นบ้านถึงกับหดหู่ใจเพราะว่าน้องเบียร์นอนที่บ้านเพียงลำพังนะครับมีเพียงเสื่อใบเดียวผ้าห่มก็ไม่มีพ่อแม่แยกทางกัน ผู้สื่อข่าวพิเศษของเราเดินทางไปที่วัดพุทโธสัทธารามนะครับบ้านคำบอนตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานหลังทราบว่าน้องเบียร์ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดกับหลวงตาสมภารอายุ73ปีซึ่งเป็นปู่ของน้องเบียร์ โอกาสนี้นะครับนายสุกิจจากิจรักษานายอำเภอไชยวานพันตำรวจเอกรัฐพลชัยเพ็ญสงครามผู้กำกับสภ.ไชยวานและเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและสตรีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่จากพมจ.จังหวัดอุดรธานีก็ได้เดินทางมาเยี่ยมน้องเบียร์พร้อมมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งครับและเสื้อผ้าที่ผู้มีใจบุญนะครับส่งมาให้ผ่านเพจสภ.ไชยวานนำมามอบให้กับน้องเบียร์ด้วยครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทีมงานข่าวของเราก็ได้มีการสอบถามพันตำรวจเอกรัฐพลชัยผู้กำกับไชยวานบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่เป็นข่าวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจของเราพบเด็กวัยเพียง9ขวบเดินเท้าเปล่าริมถนนท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดมีการนำไปส่งที่บ้านสอบถามเบื้องต้นพ่อแม่แยกทางกันพ่อไม่ค่อยสนใจลูกประวัติพบว่าพ่อก็มีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับฟังดูเรื่องราวแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจน้องก็อยากไปโรงเรียนครับแต่พ่อไม่ให้ไปตัวน้องเองต้องแอบพ่อไปตั้งแต่เช้าๆเพื่อให้ได้ไปโรงเรียนเป็นภาพที่น่าสงสารมากเบื้องต้นหลวงตาที่เป็นปู่จะขอเลี้ยงน้องอยู่ที่วัดและจะทำเรื่องให้มาเรียนที่โรงเรียนใกล้ๆนะครับโดยในช่วงเปิดเทอมใหม่นี้ตนก็จะซื้อจักรยานให้น้องเบียร์ไว้ปั่นไปโรงเรียนด้วยครับ
เขาผู้ใหญ่กระดอกกระเดี่ยนะ
เออ นางจิตเป็นไผ
เป็นน้องสาวหลวงพ่อ
โอ้เป็นน้องสาวหลวงพ่อโอ
ขึ้นนี้นางจิตโทรมาแต่ภาคใต้พุ่นละเห็น
้
มันแล่นไปกอดข้อหรือไปลูบหัวเขานี่โอ้ยเล็บตัว
อืม
เบียร์นี่จำได้
จำได้น้อยๆน่ะนะ
เออ
แต่ว่าเว้าอื่นบ่ได้เด้แต่ว่ามันเห็นหูจัก
แปลว่าจำพี่น้องได้จำลูกต้องเป็นลูกตัวแม่นบ่
แม่น แม่น
โอ้
จำอีหลาอีนั่งจิตได้
อ
กือดข้อโอ้ยเล็บตัวเด้แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ฮู้จักอิหยังดอกเดี๋ยวนี้
ม
โอ
อืม้ อืมเรื่องใหญ่นี่ละ